โอ้ย
โอ้สองพันเก้าร้อยบาทรีวิว
อ้าว อ๋อ ฉันนึกว่าฉันถือไอ้ตัวนี้อยู่ ผิดยัง
อืม
ฝั่งนี้เธอฝั่งหน้า
กดเปิดด้วยนะเธอเธอปิดไปแล้วโอเคเปิดละ
กดไปแล้วตอนแรก โอ้ยทำป้ายมาพี่
ใครขอ
ลูกเด็กอย่างนี้น่ารักตะมูตะมินะ อยากที่จะแบบถ้ามีลูกอะก็จะซื้อไปให้ลูกใส่
น่ารักมาก
เอาสิบอกว่าให้เอาน้องเดวิดไง
อืม
สุกี้ดุ
ออกไปแล้วว่าดีน้องเดวิด
เอา
สีเหลืองๆเหรอ
ออกไปแล้ว รอ รอ
เฮ้ย
รอต่อไปอีกรอบต่อ
ทำไมน่ารักขนาดนี้ สุกี้ดุ
อืมชื่ออะไร
มันหลายรอบเหรอ
ชื่อ
ว้าย มาแต่ขอทุกวันเลยนะจะบอกให้ ยืดเด็กโตเนี่ย
จริง
เสียงชัดไหมทุกคน
เธอจะมาแย่งฉันทำไม พ่อ ฉันฉัน ฉันฉันพูดกับ สามีฉันใช่ปะฉันบอก
สรุปมีสามีแล้วเหรอ
อืมวัน
ทำไมบางวันมีบางวันไม่มีอ่ะ
วันนี้มีวันนี้มีสามี
อ๋อวันนี้มี
แล้วฉันก็แบบเออพ่ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนพูดแบบแทนลูกอ่ะ แม่สามีเดี๋ยวนี้เรียกกันพ่อแม่แล้วเหรอ
ใคร
แม่สามีเดี๋ยวนี้เรียกกันพ่อแม่แล้วเหรอ
ตามอายุอ่ะแม่
เออ เขา feel แบบ เดี๋ยวนี้เรียกกันพ่อแม่แล้วเหรอ ใจ หนูก็เรียกสารพัดทุกวันแต่ว่าไม่เคยเรียก
บางวัน
มีหลายชื่อ
หลายสรรพนามเหรอ
มีหลายชื่อเลย
โซคริวโซคริวมาจ้ะมาจ้า
สวยทุกตัวเลยเร็ว
พี่แม่เปิดไฟข้างหน้าหน่อย
ๆไม่มานะ
มาแล้วพี่
เออแบบ อยู่ดีๆก็คิดจะมาก็มานะงงเนาะ
โอ้ย
อืม
มาก็ดีไปยืนต้มมาม่าสิ้นเดือนแล้วพี่มาม่าต้องเข้า
ที่หนึ่ง
เดือน
ไม่ขนาดเจ้าของโกดังยังต้องมาม่าเลยแล้วเราล่ะ
ป้ายเหลืองไง
ที่เหลือเอาป้ายเหลือง
เราก็ป้ายเหลืองไง
อืมไม่มาม่าเกาหลี
เออเราก็เป็น วี วี ไอ พี ของเซเว่นไง
เออนี่
ลูกค้าประจำไง
เธอ จะมาดูถูกนะนี่
เออเราได้
นี่
member เลยนะ
อืม
Member วี ไอพี
เออวี ไอ พีวี
เขานี่ต้องแบบ
ไอ พีเลยนะ
วี ไอ พีป้ายเหลืองอ่ะพี่
โทร
ไม่ไม่ไม่กล้ามีใครให้เบอร์นะเซเว่นที่ไหนเขาจะให้เบอร์
เออ
ยิงมาเลยยิงมาเลย
เอาเลยเอาเลย ระดับแบบ
แต่เวลาต้องรู้เวลาแล้วนะพี่เวลาจะไปเซเว่นสิบเอ็ดโมงยังสิบเอ็ดโมงยัง
เวลา
ไม่
แปะยังแปะยัง
สิบเอ็ดโมงนี่คือเขาแบบป้ายเหลือง
ป้ายป้ายป้ายธรรมดาไม่ไม่
ไม่
ไม่ซื้อ
ไม่ไม่ซื้อแต่ป้าย
ซื้อ
รอไว้ป้ายเหลืองค่อยกิน
ซื้อป้าย อืม
ไม่งั้นมันไม่
ลด
วี ไอ พี
ลดครึ่งราคา งงมาก
ร้อยห้าสิบ
ก็ไม่เวลาแบบมีคนถามไงว่าไปไหน บอกว่าไปนี่แหละ ช้อปปิ้งเป็น member
member ป้ายเหลืองนะพี่ฟังดีๆก่อน
มีใครใส่อะไรไว้ให้พี่บ้าง มีการ์ตูนขอพี่ขอการ์ตูนก่อนดิพี่ขอการ์ตูนก่อน
ใครเจออะไรบ้างคะ
การ์ตูน มีกี่ตัวมาเลยการ์ตูนพี่แบงค์อยู่ที่ไหน อืม พี่แบงค์
คือจำนวนตัวมันเยอะนะพี่เดี๋ยวใครจะลองดูก่อนว่ามันได้กี่ตัว
ไม่ดูก่อน
อืมเซตการ์ตูนก่อนหนึ่งเซต
ดูก่อน
หรอ
ดูก่อน
เออสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
โดยประมาณอิงตามน้ำหนักกระสอบสี่สิบห้ากิโลเป็นหลักนะพี่ อ่ะนี่ตัวแบบธรรมดานะ
อืม
เด็กเริ่มประมาณสามขวบ
นกย้อม
นกยอมใส่ไม้ให้
นกย้อมสวยเอาไว้ตัว
อุ้ยทำไมมันมืดอ่ะ อยู่ดีๆก็แบบ
นะ
มืดเลยอ่ะ
บังแสงเป็นไง อ่ะ
ตัวแรกเหรอนี่คือใครเนี่ย
สเปคแจมสเปคแจมใช่ป่าวะดูป้ายคอให้หน่อยดิ
ใช่สเปคแจมแต่เราพูดถูกไหมก่อน
ตัวอะไร ไม่ตัวอะไร
อืมมันเป็นไอ้นี่ไง
ไอ้นี่ไงไอ้ลูนี่ตูนเออพวก
นี่เออ นี่อันนี้อะไรวะเฮ้ย Care Bear
ไหน ป้ายแคร์แบบปะ
Care Bear จ้ะ
โอ้น่ารักมากป้ายแคร์แบร์ด้วย
อุ้ยน่ารักอ่ะ มาดิมาดิ
ดูซิมดูซิม อืม ตื่นเต้นเหมือนไปดู
ทำการบ้านก่อนตัวแรกนะคะรูนี่ตูน ตัวที่สองมิกกี้ตัวที่สามแคร์แบร์ตัวที่สี่โปเกมอน พอละ
สไปเดอร์เราแบบ
มีอีกเยอะเพราะว่ามันยังเพิ่งลงไปแค่ครึ่งเดียวเองพี่แต่ว่าเราจะไปกันก่อนเซตหนึ่ง
อุ๊ยขอบคุณสำหรับหัวใจจ้า คุณพี่สมใจขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
แต่มันมีผ้า
พรุ่งนี้เอาไม่ใช่พรุ่งนี้นี่ออกวันที่สองนี่หว่ารอบ
มันมีผ้ากีฬาด้วย
เอ้ยเอาเอา
เนี้ย
ใช่เหรอ
ใหม่ใหม่
ของวันที่สองเหรอ
อ้าวเหรอ
เออ
ใช่เหรอเอาด
จ้าวันที่สองจ้า
ีๆ อุ้ย
สมมุติวันที่สอง
ภาษาขวัญ เพื่อนหมด
เลขเด็ดประจำงวดนี้นะสี่สี่หก
เจ๊เอาดีๆนะเอาดีๆนะเจ๊
เดี๋ยวถ้ามันเดี๋ยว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 เขามาเขามา
เจ๊ เออเอาดีๆนะ
แหกฉันไม่อยู่นะ
เออ
พี่ติดต่อตรงเลยนะถ้า
สายตรง
ถ้ามันไม่ได้ออกตัวเนี้ย
แต่ถ้า
สายตรงสายตรง
ใส่ตรงไป
ถ้ามันออกถ้ามันออกพี่ก็มาพร้อมกับ
ถ้ามันออก
ทูบเทียน
เออ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ทูบเทียนเอาผ้าสามสีไม่ใช่ด้วยนะฉันจะผูกหัว
เออ
เอามาจ้า มาจ้า เสื้อยืดเด็กโตใครรอมาเลยค่ะ โปรโมชั่น สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า นี่ ตัวแรกโลนี่ตูนหล่อๆเลยครับ ว้ายมิกกี้ ผ้าสะอาดเขาเป็นงานเกรด A นะจ๊ะ Care Bear ก็มาจ้า ขอเด็กอายุประมาณ สาม ขวบถึง สิบ ขวบโดยประมาณปิกาจู ไม่ต้องบอกก็รู้อายุเท่าไหร่นะคะ รู้จักแน่ พวกนี้จะเป็นงานหัวผ้านะทุกคน เพราะว่ากระสอบไม่ใช่แบรนด์ล้วนนะ จะเป็นงานลุ้นแบรนด์ว้ายซิมสัน เห็นไหมผ้าเขาสะอาดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ใครขายก็มีกำไรนะจ๊ะ หรือบางตัวอาจจะแบบผู้หญิงไซส์เล็กๆ ใส่ได้นะคะ เป็น baby baby อะไร
พิธี
baby tee ค่ะทุกคนค่ะ
น้องทอง
เห็นไหมว้ายอันนี้อะไรนะนี่
ทำไมทำแบบนี้
คน สนูปี้เห็นไหม overprint ทั้งตัวเลยจ้า ใครเห็นคลิปนี้ รีบสั่งก่อนสินค้าจะหมดโปรโมชั่นมีงานแบ่ง หนึ่งร้อย ตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้พี่ๆไปลองขายกันด้วยนะคะ ปิกาจูอีกแล้ว ทุกคนเห็นไหมปิกา ถ้าเกิด
อะไรอะ
ผู้หญิงที่ตัวเล็กๆแบบฉันน่ะ ก็จะใส่เป็นแบบ baby tee อย่างนี้เลยทุกคนค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกตัวนะพี่ ทุกตัวไม่ได้นะ บางตัวนะจ๊ะ ใครรับรีวิวแจ้งเลย ขอเด็ก มีกางเกงล้วนยกสอบไหม
หมดหมด
เฮ้ยโหลดอะ
หมด
ทำไมอะ
ตั้งแต่ตอนนู้นก็ยังไม่มีเข้ามาเลยอ่ะเองเลย
เกงเด็กหมด สองลูกถ้วน
อืมได้มาสองลูกพี่หมดแล้วก็ยังไม่มี หายไปเลย
คืออะไรคือฝนเหรอ
ไม่ดิ
มาเจสตี้ อุ้ยสนูปรีเวย
อืม
เฮ้ยนินจา
หุยพี่ทำไมสีแดงมันสวยสดงดงามอย่างนี้อ่ะ ใส่เป็น baby tee ได้เลย
อ่ะสีเดียวกันอีกโอ๊ะอ่ะเอานี้ไปขั้นหน่อย
นี่อะไรเธอ นาซะ
นะ เนี่ยได้
ฝนอะไร
อุ้ย
ได้กด
เหมียวเหมียวเอาเอากีฬาไหมพี่
ประตูห้องครัวไปปิดด้วยให้แม่
กีฬา
อืม
พัดลมครับ
ตรงนั้นกีฬาหมดเลยเหรอเหมียวเอาแต่กีฬานะ
เออพัดลมเปิดพัดลมด้วย อะไรไปประตูห้องครัวก็ได้ปะ
อืมบอก
อุ้ยพี่แดงสวยมาก เธอมีแค่นี้
ไม่พี่เหมียวเนี่ย
หมดเลยเหรอ อันนี้แบรนด์กีฬาเหรอ
อยู่กับกีฬาหมดเลย
โอ้โห เยอะจังอะ
อืมคือไง
อันนี้ก็กีฬาเนี่ย
จออะไรเธอ โลโก้ big เลย
อันนี้ไม่ใช่กีฬานะเนี่ย
อันนี้โพโลโพโล
เอ้านาซาออกมาเลย เอ้าวายก็ต้องออกอะดิ
ก็เป็นแบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์แบรนด์เนี่ย
หรือยังไง ใส่ไปเลย
big โลโก้เนี่ย
โอ้โห ทุกคน แบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะจ๊ะ ใครเจอแบรนด์ฉ่ำๆ แบรนด์เด็ดๆ แบบนี้ คัดแยกทำกำไรได้เลยค่ะคุณพี่ว้าย Jordan big logo ทุกคนค่ะ น้องไนท์ค่ะ เนี่ย อย่าลืมเอาไปซักเอาไปรีดด้วยนะ จะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้านะคะ แต่จริงๆ คือมันขายได้ทุกตัวค่ะพี่ โดยรวมผ้าสะอาดนะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาก็น้อยนะคะ คัดแยกหัวผ้าแยกตัวสวยๆขายอ่ะ สักร้อยตัวพี่แค่นี้ก็ได้ทั้งทุนและกำไรแล้วค่ะ บางตัวเป็น big logo หรือเป็นการ์ตูนดังๆ พี่สามารถขายได้หลักร้อยนะ แต่ต้องซักรีดก่อนขายนะคะ อย่างเนี้ย Nike big อุ้ยอย่างเงี้ย <laughs> big big อย่างเงี้ยพี่ขายได้หลักร้อยเลยเนี่ย โอ้โหดูดิ ไนท์ค่ะ Nike overprint เลยคุณพี่ บางลูกก็แบรนด์เยอะ บางลูกก็แบรนด์น้อย มันไม่ใช่งานแบรนด์ล้วนจะต้องลุ้นทุกกระสอบนะคะ ไหนค่ะพี่ โอ้โห ดูดิ เห็นไหมบอกแล้วว่า บางตัวสาวๆอ่ะใส่ได้นะ สาวๆไซส์ S อย่างเงี้ยพี่ อุ้ยออกขนาดนี้ยังไม่มีคนรับเหรอ
คนที่ขอไปเลยนะพี่มาดูก่อน
อืม
อย่าเพิ่งไปมาดูก่อน
ขอมาก็สาดเปิดให้
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปมาดู
ขนาดนี้แล้ว
หรือไม่แซงเปลือน
ใจ ใจนี่แบบ
โคตรใจอ่ะเออขอปุ๊บเปิดปั๊บ
เด็ดนะ
โอ้โห
อุ้ยเอาเอาใส่ไม้แขวนมามา เอามามาใส่ไม้แขวนมา มาโอ้มาโอ้
แต่เอาจริงว่าไม่ไม่หลุดหรอก ใครดูแล้วแบรนด์เยอะนะ
อืม
เนี่ยมันไม่เปิดไง เดี๋ยวรอมันเปิดก่อน รอก่อน อื้อหือนาโอ อื้อหือพี่
มันต้องไปทางนี้ปะวะไปให้หนูดู
ลูกนี้คือแบบ ลูกนี้คือแบบ นะ นี่ พวกเนี้ยคืองานหัวผ้าจากกระสอบที่แค่เปิดรีวิวหนึ่งกระสอบนะจ๊ะคุณพี่ค่ะว้าย กระตงการ์ตูนก็มาแม่ อะ มาทุกแบบเลยค่ะ ขอเด็กส่วนใหญ่มันจะเป็นเด็กชายแต่เด็กผู้หญิงก็ใส่ได้นะ สมัยนี้เขาใส่ด้วยกันเนาะ ยิ่งซักยิ่งรีดยิ่งสวยนะ บอกเลยว่าเป็นสินค้าที่ขายทำกำไรทำราคาได้ค่อนข้างดีเลย ต้นทุนประมาณ สิบสองถึงสิบสาม บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ ยังไงก็กำไรนะ อีกไหม ใครจะรับรีวิวแซงมาเลยจ้า
อุ๊ย โหเหมียวใส่รถผ่านมาเยอะมากเลยอ่ะแล้วมีอะไรบ้างอ่ะ ฮะเหมียว
โอ้ใส่หมด
มันใส่อะไรไว้บ้างเต็มไปหมดเลย
ใส่หมด โอ้ยอย่าบอกนะเป็นแบรนด์หมดเลยอ่ะ
อืม
โอ้โห
อืมเอามาให้พี่ดูด้วยนะใส่อะไรไว้บ้าง
เยอะมาก หัวผ้าคือ เยอะ
เหมียวใส่อะไรไว้บ้าง แปดรอบแล้ว
นั่นไง นั่นไงเขาวางให้เธอนะ
เหมียว มาให้พี่ดูหน่อย
อุ้ยตัวนี้หล่อมากเลยอ่ะ
ใส่แมสหน้าเรียวก่อนทุกคน
ใส่อะไรไว้บ้าง
ช่วงนี้
แต่ทีมีไหม
หน้าบวม
อันนี้ที่สุด
ใส่แมสหน้าเรียวก่อน
เฮ้ยมัน
เอาใหญ่ๆก็มี
เบบี้ที
โอ้ย สวยอ่ะ เธอ
ไปไหนวะ
เฮ้ย สวยจริง ทุกคน ทุกคนมาแล้ว
เหมือนตัว
มาได้ไงก่อน อุ๊ย หัวออกฉ่ำ แบรนด์ต้องลุ้น นะพี่
อะไรที่ของมัน
อืม เป็นคนคัดให้พี่ถามจริงที่สำคัญใครเป็นคนคัดให้พี่เบนซ์เหรอ หรือว่าเองคัดเอง
<laughs> ได้ไหม
เออเดี๋ยวลอง
พอแล้วคัดเองไม่รู้ อืม
เวนอม
มาทำเป็นมา
ทำเป็นมา
มาแล้ว
เออ
เอ๊ะ
อ่านแบรนด์ก่อน
อ่ะอ่ะเออ
งานแฟชั่นผู้หญิงสีขาวมีจ้า มีจ้า มีจ้า ทัก inbox มาเลยจ้าพี่
เนี่ย
โอ้โห มันจะเกินไปไหมอ่ะ
เร็วพี่เร็ว ไม่รับ
พี่เราเร็วเร็วฝนตกแล้วเร็วๆเราจะได้ปิดตลาดกัน มาจ้ะ โอ้โห ตลาด ซี เค Big Logo สวยๆ แบบนี้ทำกำไรได้หลักร้อยนะคะ ราคาขายขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเลยพี่ บางคนขายเก่งๆ ได้หลักร้อยนะจ๊ะ เนี่ยพวกงานหัวผ้านะ ส่วนงานน้ำสองห่างผ้าพี่ขายราคาลดหลั่นกันลงมาได้เลยนะคะ ตามสภาพความสวยงามเลย ส่วนใหญ่ก็จะได้กำไรตั้งแต่หัวผ้าแล้วคุณพี่ขาแล้วยิ่งช่วงนี้เป็นราคาโปรโมชั่นด้วย ยิ่งต้องรีบสั่งกันเลยนะ โอ้โห ใหญ่โตโมระทึก
โอเค
เอ็น เอฟ แอล เด็กชายเด็กหญิงใส่ได้เลยคุณพี่
อันนี้งานงานสกรีนนะ
<coughs>
งานแบบสกรีนสวยๆหล่อๆเท่ๆ
อืมหืมหืม นี่ บางตัวสกรีนหล่อๆเท่ๆหรือสกรีนสวยอย่างเงี้ยพี่สามารถทำกำไรได้นะ ไปคัดไปแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อย แล้วก็งานแบรนด์งานหัวผ้ากันอีกทีก่อนที่จะขายนะคะ แต่แนะนำพี่ซักรีดใครไม่มีเวลาจริงนะ รีดอย่างเดียวก็ได้นะ เพื่อที่ผ้ามันจะได้ดูแบบเห็นทรงที่ชัดเจนนะ แล้วก็จะปิดการขายได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เพราะงานกระสอบเวลาออกมาผ้ามันจะยับ แต่ใครมีเวลาซักรีดเลยพี่แล้วเก็บขุยด้วยนะสำคัญมากๆเลย ใครมีเวลาเก็บขุยอ่ะจะยิ่งทำให้ผ้าดูใหม่นะคะ อันโอ้เห็นไหม อันค่ะ เด็กแบบสามขวบจนถึงสิบขวบโดยประมาณนะพี่ โอ้ ไนท์ครับไนท์ โอ้โห อะไรกันเนี่ย
โอ้พี่เลยคุยกันไม่ได้แล้วแค่นี้แหละพี่
อ่ะอ่ะมาเร็วๆ นี่ ตัวสวยๆแบบนี้พี่ อุ้ยมัดย้อม ย้อมเดิมนะพี่พวกเนี้ย ทุกคนได้ยินเสียงกันชัดอยู่ไหมเนี่ย ฝนตกพี่จ๋า ใครรับรีวิวแจ้งเลย ได้ทุกตัว บางตัวสกรีนหน้า บางตัวสกรีนหลังนะคะ เป็นงานสี พื้นบ้าง ลวดลายบ้างนะคะ พระปะปนกันไปคุณพี่ อุ้ยทุกคน หิวอ่ะ
พี่เร็วรักเจ๊หิวแล้ว
เออ
มาม่าจะเข้าแล้วพี่
ต้มมาม่าได้อยู่ตอนนี้พี่จ๋า ออกมาเหรอ หมาออกเหรอ
ยังไม่มีใครรับอีกเหรอ
เอองานสวยเนาะ ดาร์ท เอ็น บี เอ
เฮ้ยอันนี้หล่ออะ
เออ เห็นไหมบางตัวยังสกรีนสวยๆอยู่เลยพี่ เสื้อยืดเด็กโตนะพี่จ๋า ขายดีเลยช่วงนี้
อะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรหรอ
ดิสนีย์
ใครอะ
เอลโม
เออ เอลโม เอลโม ตัวเนี้ย
เฮ้ยเป็นคนเราจะอายุเท่าไหร่แล้วเรารู้จักนี่แว่น
แว่นบิ๊กโลโก้
เฮ้ยทำไมไนกี้ไนท์นั้นมันสวยจัง
เออสวยทั้งนั้นเลยอ่ะ
ที่มันเต็มเต็มอ่ะ
สองราวก็ได้เลยนะเนี่ยเธอ เออ มุกเอ้ย
รับไหม รับไหมพ่อ
พ่อเอาไปขายเร็ว
รับไหม เร็วพ่อ
คุณประสิทธิ์คะคุณประสิทธิ์เอาไปขายเร็ว
เอาขายเสื้อเด็กก่อนเร็ว
สี่พันห้าร้อย ได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบเลย ต้นทุนประมาณสิบสอง
อุ้ย
บาท
อันนี้สกรีนเป็นฟอนต์โฟเต้น
ต้นทุน สิบสอง บาท ให้ยายผัดไปขายเช้าๆ ขายดีแน่ เอาจริงดูดิ
พ่อบอกว่าเด็กขายมันสนุก
ผ้าสะอาดด้วยนะพ่อ ขายสักห้าเก้าสองตัวร้อย
มันไม่มีใครให้ขายแล้วพ่อซื้อหน่อย
เออจริงผ้าสะอาดพ่อเลย จริงนะ ถ้าขายเด็ก โอ้โห สะอาดเลยอะ ผ้าดีเลย อ้าว หายไปเลยว่ะ พอขายของพ่อปุ๊บพ่อหายไปเลย กำลังพิมพ์อยู่อ๋อนี่ไง พ่อเอ้ย เอ้ยมุกเอ้ย พ่อนึกว่าแม่เอง
โอ้ย
ใส่เสื้อทับใน
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มุก
เนี่ยแพท
อันนี้แพท
พ่อ พ่อ
เนี่ยเห็นปะ
นี่มุกอยู่นี่ มา
พิจารณาแล้วว่าเราสองคนขนาด
พ่อ พ่อเป็นคนที่
พ่อฉันยังบอกว่าเธอเป็นฉันเลยอ่ะ
พ่อเป็นคนที่สิบ พ่อคนที่สิบที่บอกว่า หนูกับมุกเหมือนกัน
เออ
พ่อ
พ่อนี่ไม่ใช่ลูกพ่อ
อันนี้ไม่ใช่ลูกพ่อ
ไม่พ่อไปไหนแล้ว
พ่อยังอยู่
พ่อนี่ไม่ พ่อเป็นคนที่สิบ ใช่ปะวะ พ่อ
เอ๊ะหรือว่าพ่อไปแอบไข่ไว้ที่ไหนหรือเปล่าวะ
พ่อเป็นคนที่สิบนะเนี่ยที่บอกว่าหนูกับมุกเหมือนกัน เพราะว่า
กระสอบละ สี่พันห้าร้อย จ้ะ
นอกจากพนักงานเซเว่นจะเมมชื่อหนูว่า วี ไอพีลูกค้าประจำฝาแฝด
แฝดเหรอ
ใครนะมุกบอกว่านั้นใครนะ
เออ
เอมเหรอ
สงสัยเหมือนจริงว่ะแพทเรา
ใช่ปะเอมปะเอมก็บอกใช่ปะ
เอมันบอกอะไรแม่กับพี่แพทเหมือนกันจริงๆ
อุ้ยนางน่ารักว่านางเรียกพี่ด้วย
พ่อไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนมากๆ
พ่อโอ้ย
พ่อ เดี๋ยวหนูถามกับมุกเลยเฮ้ยหรือว่าชาติที่แล้วเราเคยเป็นพี่น้องกัน
เออ
แล้วเราก็เกิดมาเจอกันอีก
พัดพราก
เอาจริงพ่อเป็นคนที่สิบนะเนี่ย
พ่อยังบอกเลย
พ่อเหมือนมากๆ พ่ออะไรเนี่ยจำลูกตัวเองไม่ได้เลยนะพ่อ
พ่อ undertone หนูไม่ขาวใบมุกเหรอ พ่อดูสีผิวก่อน
อาจจะโทรศัพท์ไง
สีเหมือนกันด้วย
คนในโทรศัพท์สีเหมือนกัน
สีเหมือนกันไม่ใช่แล้ว
โทรศัพท์พ่อไง โทรศัพท์พ่อ
แพทเออสีของเราดูไม่เหมือน
มัน อินจันหรือเปล่าพ่อ
เออ
อินจันรักยม
รักยมได้อยู่พ่อ
รักยมมาใช่อยู่พ่อ
ขนาดพ่อยังทักผิดเลย
เออพ่อ
ลูกค้าไงโกดังเก่าอ่ะ ที่บอกว่าไม่ได้มานานพี่หนุ่มปะ
แหม มุก
ไง
มุกไม่ทักเลยนะ
ไม่ทักเลยนะ
มุกเป็นอะไรไม่ทักพี่เลย
ตอนไหนวะ
ไม่ใช่มุก อันนั้นมันแพท
อ๋อ ที่โกดังเก่าใช่ไหม
เออ หาว่าหยิ่งแล้วไม่ทัก
เออมุกไม่ทักพี่เลย
เออ
เดี๋ยว
มุกอยู่ในออฟฟิศ
เฮ้ยเราต้องพิจารณาแล้วแบบแพร
เออ
ทำไงดีเรา
คนทักผิดทักถูก
เออ
เดี๋ยวจะทำเสื้อ เนาะ
เออ
เสื้อ บี หนึ่ง บี สอง
นาผาดยังว่าใช่มุกเลยเนี่ย
โอ
นะพาดโทรศัพท์พ่อสีเพี้ยนหรือเปล่าดูก่อน
้
เออ
undertone หนู
นาผาด
เธอมันสีเดียวกันเลยเวลาใจกล้อง
เปลี่ยนโทรศัพท์ก่อน
ไหนไหนเธอมายืนข้างๆฉันดิเธอเธอมายืน
เออ เองยังบอกเลยแม่กับพี่แคทเหมือนกันจริงๆนะ ลูกฉันยังบอกเลยเธอ
ดีนะลูกไม่ทักผิด ดีนะสามีไม่กอดผิดคน
สามีทำท่าจะกอดผิดหลายทีแล้วมั้งบอก
เออ เดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติดเลยนะนี่
แหมก็แยกออกอยู่
ใช่ป่ะพี่เบน
ข้างหลังคือป้ายอะไร ป้ายเหลืองจ้า
ป้ายเหลืองนะพี่รับได้เลย
โอ้ยกระสอบเดียวนะเนี่ย
กระสอบเดียวนะเนี่ย
ยังเปิดไม่หมดเลย
ได้ทุกตัวที่โชว์เลย ใครรับรีวิวได้ทุกตัวที่โชว์ ไม่มีค่าจัดส่งนะจ๊ะ ไม่มีค่าเดินทางสำหรับรีวิว อุ้ยมันกินมาม่าหอมจังเลย
อืมกลิ่นมันยั่วมากเลยอ่ะ
เบนนะดิ เบนกินมาม่า
เออ ใช่
พ่อเอ้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกินมาม่าแล้วเนี่ย
หัวโตตัวรีบแล้วพ่อเอ
พ่อเอ้ย
้ ย
พ่อก็ลูกเอ้ยลูกก็พ่อเอ้ย
นะพาดยังบอกเลยเหรอเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ
เธอ
นาผาดก็บอกว่าเหมือนค่ะวะ
ไม่คือพนักงานเซเว่นอะ ยังคิดว่าแบบ
เป็นฝาแฝดกันอ่ะ
เป็นไม่เป็นตอนแรกอะมีคนแบบว่าแพทเดินไปเวฟของใช่ไหมแล้วแบบ จะเอาของมาให้ฉันอย่างเงี้ยเธอเข้าใจว่า feel แบบ
อ๋อ เออหรือว่าคนเดียวกัน
อ้าวไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย
เธอ เพราะว่าเธอบอกว่า รักลูกมุกนะ
อุ้ยพ่อบอกรักหมายความว่าไงอ่ะ
อะไรเนี่ย มรดกพันล้านนี่คือจะยกให้แล้วใช่ไหมพ่อ
เวลาพ่อบอกว่ารักเนี่ยนะจะต้อง
ขนลุก
ขนหัวลุกไว้ก่อนละ
อุ้ยทำไมพูดอย่างนี้พ่อรักก็คือรักพ่อไม่ได้หวังอะไรเลย
เออ
ใช่ป่ะพ่อ
ถ้าพ่อบอกว่ารักลูกนะเนี่ยขนหัวนี่ลุกสู้เลยนะ
รักก็คือรัก พ่อ มุก มุกพูดแบบนั้นนะพ่อ
เออ ไม่พ่อจะยกมรดกให้
มันมันมีอะไรแปลกๆอ่ะ
โอ้ยตัวนี้มันน่ารัก
ได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบ แต่ใครรับรีวิวได้ทุกตัวเลยจ้า
พี่เร็วรับเร็วอยากจะโชว์ให้ดู
พี่เดี๋ยวดูหัวผ้านะโคตรฉ่ำ ลูกนี้ลูกอื่นต้องไปลุ้นเองเด้อ
ลูกนี้เปิดให้ดูแล้ว
ทุกตัวเนี่ยเห็นทุกตัวนี่เราโชว์ทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ย
ทุกตัว
เออ เดี๋ยวน้องกำลังนับจำนวนตัวให้นะพี่ พอดีป้ายเนี่ยเขาเพิ่งเข้ามา เกรด เอ นี่ป้ายห้อยอยู่เลย ใครรับรีวิวแจ้งเลย สี่พันห้าร้อย บาท สามร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบ ต้นทุนเฉลี่ยน่าจะประมาณสิบสองบาทค่ะ
อุ้ยซิป น่ารักมากเลยยังใหม่อยู่เลย
จี๊บค่ะสติกเกอร์ยังอยู่เลยเนี่ย
มีแท็กสติกเกอร์ยังอยู่เลย
เธอเห็นไหม
ซิป
เออ
แพงอยู่นะ
ใช่ ยีไรยัง เออ แล้วสรุปใครกินช็อกโกแลตหกมุก
ตัก
ฮะ
ตักปะ
อยู่ไหนอะ
หกที่ไหน
นี่พ่อมาดูมุกดินี่พ่อดูผิวสีนี่ต่างกันอยู่พ่อ
ช็อกโกแลตหก
อ่ะ
เห็นปะสีผิวมันต่างกันพ่อ
เฮ้ยหน้าเหมือนกันเลยว่ะ
พ่อเป็นไงเหมือนกันไหมนะพาด
มันต่างกัน
ไม่ฝาแฝดไว้ไปทำงานด้วยกัน
แล้วสูงเท่ากันด้วย
ไม่แล้วมันสูงเท่าเราฉันดูเตี้ยไปเลยนะ ทั้งที่ฉันสูงร้อยหก
โอ้ยขนาดพ่อยังทักลูกผิดจะไม่รู้จะว่าไงละ
พ่อแต่พ่อจะมาบอกรักมุกไม่ได้นะตอนเนี้ยมุกบอก
มุกบอกขนลุก
ขนลุก
เบนบอกโอ้โห
เบนยังไงวะพ่อบอกรักมุกกลางไหลเนี่ยรักนะลูกเอ้ยมุกเอ้ย
ขนลุกก็ดิ
มุกก็รักพ่อ
ขนหัวลุกก็ดิ
พ่อมุกบอกมุกก็รักพ่อ พ่อมาเอาเสื้อยืดไปขายเร็วเนี่ยสวย
เออพ่อรับก่อนดิเดี๋ยวหนูจะบอกให้มุกรักพ่อมากๆ
ฟ้ารักพ่ออันนี้มุกรักพ่อ
รักปุ๊บขนลุกทันที
เอา
ขนลุกขนชัน
อืม
พ่อเขาบอกรักกลางไหลเลยนะเว้ย
เออหายไปเลยว่ะ
ไม่พ่อเขากลัวมุกรักกลับ
พอพูดถึงมรดกพันล้านนี่พ่อไปเลย
อืม เขาพูดอยู่ว่าเขาจะมอบมรดกให้
เฮ้ยน้องจอตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
น้องจอค่ะน้องจอ
มัดยอม
ถ้าได้มรดกนี่ไม่ต้องทำแล้วนะงานเนี่ยพันล้านเลย
เออไว้หาแพทประกาศหาคนใหม่ก่อนไหม
เออ
ประกาศไว้เลยเนาะพ่อเดี๋ยววันนี้หนูประกาศรับสมัคร
เออ พันล้านนะเว้ย
ใหม่เลยนะ
คนใหม่
พ่อบอกคำเดียวเลยว่าเซ็นให้มุกคนเดียว
ไม่แบ่งให้ใครทั้งนั้นพ่อบอก
ไม่แบ่งให้ใครเออ
พ่อหนูว่าขาดพนักงานเลยนะเนี่ยถ้าพ่อยก มรดกพันล้าน
เออ
พ่อมุกมันบอกอยู่แล้วว่าถ้ามันได้
ให้เนี่ย
พันล้านไม่ทำแล้วงาน
ปุ๊บมันจะจะนอนอยู่บ้าน
เออ
นอน ติดเตียงเลย
พร้อมหนี้สินปะวะ
ติดเตียงเลย
ในพ่อเซ็นแล้วพ่อเซ็นมาแล้วมุก
ติดเตียงเลยเหรอ
แล้วก็ชี้ ชี้สั่งอย่างเดียวหยิบนั่นให้หน่อยหยิบนี่ให้หน่อยหยิบนั่นหน่อยหยิบนี่หน่อย
ทำไมยายชี้ยังไง อ๋อชี้สั่ง เออจ้ะซ้อมไว้ ซ้อมไว้
เบนบอกคนหัวลุกเหมือนกัน
ทำไม เดี๋ยวบอกพ่อไปรู้เรื่องกับคุณ
สีสด สีสดสดสวยสวยใส่ได้ทั้งเด็กชายเด็กหญิงโอ้ยใครจะมาให้ดูทุกตัว หน้ามืดตาลายแล้วเนี่ยพี่
ใคร พี่พี่คนที่ขออ่ะมาซื้อหนูเถอะ หนูยอมแล้วหมอ
หมอ
ยอมแล้วมันเยอะมาก
หมอกูยอมแล้วหมอ
พี่มาซื้อหนูเถอะได้โปรด หรือว่ารอดูหัวผ้า
โอ้ยดูฝนดูฝนเด้
พี่รอดูหัวผ้าอยู่ใช่ไหมล่ะ
เออ
จะพิมพ์รักใช่ไหม
โอ้โห แน่นๆอยู่เด้อ
รับก่อนดิเดี๋ยวจะให้ดู
ว่าไปได้
พี่รับก่อนให้ดูหัวผ้า
ขายให้พ่อมุกดีกว่านาเลได้ซื้อให้ลูกเนาะ
เออ พ่อ เอาเก็บไว้ให้เดวิดใส่
เออ
ถ้าบอกว่าฉันท้องอีกคนพ่อฉันก็ขนหัวลุกเลยนะ
พ่อแล้วถ้ามุกมีเดวิดอ่ะ
อุ๊ย สวยนะทุกคน
ไป
ใครสนใจนะทุกคนค่ะปิดพัดลมให้พี่หน่อยครับโหดูหัวผ้าดิ หัวผ้าช่ำๆเลยจ้า โอ้โห เสียงดังเสียงฝนพี่จ๋า ต้นทุน สิบสอง บาทเท่านั้นเด้อ เนี่ยในราวนี่คือหัวผ้าหมดเลยนะทุกคน ใครสนใจนะคะ แคปหน้าจอทักหาแอดมินได้เลย